คลิปนี้เขยภูไทจะพาย่างไปเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม พาย่างพาเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์เด้อ เขยภูไทอยู่ถนนพระราม 1เนาะ อยู่ข้างทางสยามพารากอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้คือเป็นถนนพระราม 1 ข้างบนจะเป็น ทางรถไฟฟ้าเนาะ ข้างบน นี่ข้างล่างจะเป็นถนนพระราม 1 รถเยอะมากๆ เลย โอ้ รถเมล์สาย 40 เนาะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องรอรถเมล์อยู่ถนนพระราม 1 นะท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าก็มานั่งกันอยู่บันไดอันนี้เนาะ เขาเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นให้นั่งหรือเปล่า คนก็เดินไปเดินมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขาเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปสยามพารากอน หม่องนี้ก็เขาเจ้าเก็บถังขยะก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีคนมาถ่ายรูปเรื่องถังขยะบ่เนาะ หรือว่ารถตุ๊กๆ โอ้ อุ้ย อุ้ย จะให้ดูสยามพารากอนเนี่ย สวยงามมากๆ เลย ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊ก ขอเดินก่อน ขอเดินก่อน เดินได้บ่เนาะ รถเยอะมากๆ เขยภูไทบอกเลยว่ารถเยอะมากๆ ถนนพระราม 1 เดี๋ยวเขยภูไทจะพามาเบิ่งน้ำตกตาด อยู่สยามพารากอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้นกล้วยไม้ อุ้ย ต้นใบเตย เตยหอม เย็นมากเลยตรงนี้ โดนละอองน้ำนี่เย็นๆเลย เขาเสียค่าน้ำค่าไฟเท่าไรเนาะนี่เปิดน้ำนี่เนาะ โอ้โห น่าจะแพงมากๆเดือนหนึ่ง โอ้ คนเดินกัน เขาเล่นอะไรท่านผู้ชมเห็นปะ ลูกกลิ้งๆไว้นะ กล้องเธอไทยสั่นมากเลย โอ้คนมายืนกันตรงนี้เยอะมากเลย ไฟแดงไฟแดง โอ้จะเดินทันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทางย่างทางเดินเนาะ ตรงนี้จะมืดๆหน่อยเนาะ ข้างวัดเด้อท่านผู้ชมโอ้โหวัดไง เดี๋ยวไปฮอดป้ายกัน เดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ จาก M มา MBK สยามพารากอนจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม ข้างวัดตรงนี้ก็ จะมีป้ายรถเมล์ด้วยท่านผู้ชมรถเมล์สาย54วัด ปทุม มาราม ปทุมยังเนาะ พระเจ้ายืนนั่งรอรถเมล์เนาะ ยังเนาะท่านผู้ชม อยู่ข้างวัดนี่มีเสียงจักจั่นฮ้องด้วยท่านผู้ชมด้วย มีเสียงจักจั่นร้องเลย โอ้โห นี่ไงวัดเนี่ย วัดปทุม วนาราม วัดปทุม วัดปทุมวนาราม น่าจะใช่เด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะ คือไทยก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ นี่คือป้ายใหญ่เนาะ วัดปทุมวนาราม น่าจะใช่แล้ว เดินตามพลังไปดีกว่า รถติดมากๆเลยใกล้จะฮอดเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางมาลายอยู่ รถก็เยอะมากๆ ไม่รู้จะไปยังไงเนี่ย โอ้ โห เขาเจ้าโบกรถนะ ดูยามโบกรถนะท่านผู้ชม นี่ ไม่ไปเหรอ ตอนนี้เขยไทเดินมาฮอดเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนี่ย โอ้ มีกั้งร่ม มีเก้าอี้นอนฟิง ด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่เซ็นทรัลเวิลด์ แบบนั่งชิลอยู่ชายหาดทะเลเลยเนาะ เด้อท่านผู้ชมเด้อเมื่อนั่งอยู่ชายหาดทะเลสามารถนั่งได้เนาะบ่ได้เสียเงินเด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งฟรีนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ฝรั่งต่างชาติเข้ามาเดินเล่นเนาะ นั่งฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย เซ็นทรัลเวิลด์ ฝรั่งต่างชาติมาดูเซ็นทรัลเวิลด์มาเล่นได้มาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ มีหมองนั่งเล่นด้วยนะ เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ข้าพเจ้าขอลาจบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ